สวัสดีค่ะ อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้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 มาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ ใครชื่อครัวซอง ไหนครัวซองอยู่ไหนไหนดูไหนดู อะไรนี่นี่มองเฟอร์เหรอมองเฟอร์เล่นลูกบอล มองเฟอร์กำลังเล่นลูกบอล Katso มองเฟอร์ มองเฟอร์ได้มามองเฟอร์ฮันว่าก็ยั่วเวทแต่ เวทแต่นี้มีมองเฟอร์แค่เปะ <laughs> Katso toinen นี่ดูนี่ดูtoinen katso tämä นี่มีครัวซอง <laughs> ครัวซองไหนครัวซองอยู่ไหน ครัวซองอยู่ไหนคะ น่ารักไหมน่ารักโอ้ยน่ารักมากเลยไหนไหนครัวซองอยู่ไหนมาจับหน่อยลูกจับหน่อย จับหน่อยครัวซองมาตรงนี้ครัวซองมาตรงนี้ นี่ไงมาอยู่ด้วยกันตรงนี้ ครัวซองกับมองเฟอร์ ครัวซองกับมองเฟอร์ของยายแมวดูสิคะน่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลยครัวซองกับมองเฟอร์ <laughs>